นอกจากเว็บไซต์แล้วยังแอบเห็นอาจารย์จัดรายการวิทยุ
โอเคครับก็คือมีรายการวิทยุที่อสมท 96.5 ที่
ค่ะ
ลูกน้องเก่าของผมเขาทำงานอสมท
ค่ะ
เขาก็บอกว่าทางอสมทคือผอ.วิทยุเนี่ย 96.5 เนี่ยเขาอยากให้อาจารย์จัด
ค่ะ
ตอนแรกเขาบอกเอาวันหนึ่ง ผมบอกว่าวิธีจัดโปรแกรมวิทยุเนี่ยมันจะต้อง ไม่7วันก็2วันเสาร์อาทิตย์คนดูเขาจะคนฟังก็จะได้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นก็เอา2วัน7วันไม่เอา
ต่อเนื่อง ค่ะ ค่ะ <laughs> ไม่ไหว
เพราะว่ามัน3 ทุ่มใช่ไหมคือ
ค่ะ
ผมว่าผมทำให้เสาร์อาทิตย์ก็คือไม่ใช่ทำให้คือว่าผมก็ชอบนะ
ค่ะ
ที่จริงนะคุณวัสมน ทีวีกับวิทยุเนี่ยผมชอบวิทยุที่สุด
อยากจะบอกว่าเหมือนกันเพราะทำทั้งสองอย่างเหมือนกัน <laughs> ใช่
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอิสระ แต่งตัวไงก็ได้
เป็นตัวของตัวเองอุ๊ยอาจารย์แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่นะ
สมัยนี้ไม่ได้นะ
Facebook Live คือต้องแต่งหน้าก่อนจัดวิทยุอ่ะซึ่งเป็นความยากลำบากมาก
ก็ คุณก็เป็นผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังส่วนผมเป็นผู้ชายผมว่าแค่ใส่เสื้อให้เรียบร้อย
ค่ะ
ข้างล่างก็เป็นกางเกงนอนกันอะไรก็ไม่มีใครรู้
<laughs> ค่ะ
ก็คือว่าแต่งตัวให้จะมีธีมยูเครนอะไรก็คือจะมีเสื้อยืดอ่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนแต่งตัวตามสบายอยู่แล้วแต่ว่าให้มันดูดีหน่อยเรียบร้อยหน่อยแล้วก็
อือหือค่ะ
หน้าตาไม่ต้องแต่ง
ค่ะ
หน้าก็คืออาจจะหนวดก็ไม่โกน
ค่ะ
คือผมจะโกนหนวดวันจันทร์ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีหนวดมีเครา
อ๋อ นิดนึง
ก็คือวิทยุเนี้ยก็คือเหมือนงานพักผ่อนของผม
ค่ะ
นะอสมทเขาก็กรุณาคือผมเกิดที่อสมทในเรื่องสื่อมวลชนนะออกจากอาจารย์ปุ๊บก็ทำข่าวทำสารคดีอสมท
ค่ะ อืม
แล้วก็ตั้งบริษัทแปซิฟิกก็อ่านข่าวทำข่าวก็อสมทจนอสมทโด่งดังแล้วผมก็โด่งดังไปด้วยได้ตังค์ใช้กันเยอะแยะเนี่ย
ค่ะ
มันอสมทคือบ้านเกิด
อื
นะฮะทางด้านสื่อสารมวลชนนะฮะ
ม ค่ะ
นอกเหนือจากคุยเรื่องวิทยุจุฬานะ
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นก็เวลาเขาให้ทำ2 วันโอเคได้เลย3 ทุ่มถึง4
อืม
ทุ่มจบนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็นอนดึกหน่อยเพราะเราอายุมาก
ค่ะ
แล้วก็จสร้อยที่ผมร่วมก่อตั้งบอกให้อาจารย์ทำ7 วันเที่ยงคืนถึงตี
<laughs>
2บอกว่าไม่ทำแล้ว
มันดึกไปนะอันนั้นน่ะ
คือผมไม่ต้องการทำงาน
อืม ค่ะ
ผมต้องการงานอดิเรกที่พักผ่อน
ค่ะ
ถ้ามันมากเกินไปเราเหนื่อย
อืม
นะไม่ใช่ว่าอยากหรือไม่อยากได้ตังค์นะคือว่าได้ตังค์มันก็ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
1,000 2,000 3,000ก็พอค่ากับข้าวแต่ว่า
อืม
เราไม่ใช้เงินอะไรนะอยู่เนี้ยอย่างที่บอกไม่ได้ใช้เงินมากมายเราไม่ต้องการความฟุ่มเฟือยมีเงินจ่ายค่า Wi-Fi ก็รัฐบาลจ่ายให้มาให้850แล้วนะตอนนี้
อ๋อ <laughs> เบี้ยผู้สูงอายุเหรอคะอา
รัฐบาลจ่ายผม700มา
อืม
ตั้งอายุ70ใช่ไหม4 ปี
ค่ะ
ไม่พอค่า Wi-Fi ใช่ไหมมัน 750 บาทเนี่ยในค่า
ไม่พอไม่พอใช่ โอ๊ยเดี๋ยวเขาจะให้เพิ่มนะพิเศษโควิด 6เดือน
นี่แซวรัฐบาลเล่น ผมเสียภาษีทิ้งในยุคที่มีรายได้ทำสารคดีเนี่ยบางทีปีสูงสุดเนี่ยเสียภาษียุคที่มีตังค์คือ2 ล้าน
อ
ก็คือืรับโปรเจกต์จากอาเซียนกระทรวงต่างประเทศแล้วก็พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย
ม ค่ะ
ปีที่เราเสียภาษี2 ล้านนี่มีความภูมิใจมาก <laughs> ทางเขตภาษีพื้นที่ที่ปากเกร็ดเขาจะเรียกภรรยาผมไปถามอาจารย์ทำไมจ่ายภาษีเยอะจัง ทำไมไม่หักตรงนี้ไม่หักเขาจะบอกเฮ้ย
อา
ควรหักก็ไม่หักผมไม่รู้แล้วแต่นะฮะ คือว่าปกติเราก็เสียภาษีปีละเป็นหมื่นเท่านั้นแหละในสมัยก่อนเพราะฉะนั้นผมได้700กว่าบาทนี่ก็โอเคก็ขอบคุณได้ไปได้มานะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะมันอสมทให้ทำเนี่ยก็คือได้ แสดงความคิดเห็นและข่าวสาร
อืมรูปแบบเป็นยังไงคะอาจารย์รายการ
ก็คือนั่งคุยเหมือนตอนที่ผมทำ รายการวิทยุตอนเป็นหนุ่มช่วยคุณพิชัยวัฒนาส่งแล้วออกมาทำเองเนี่ยชื่อรายการโลกยามเช้าสมัยโน้นนะ
ค่ะ
2528 29 30เนี่ยผมทำอยู่10 16 17 ปี
อา
โดยซีเมนต์ไทยเป็นผู้สนับสนุนเดี๋ยวนี้เขาเรียก SCG เมื่อก่อนเนี้ยผมทำวิทยุสบายมีสปอนเซอร์แบบไม่มีโฆษณา
ค่ะ อืม
ก็ทำแต่สาระประโยชน์ไม่ให้เกิดความขัดแย้งการเมืองไม่พูดมาก
ค่ะค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นในยุคนี้ ทำวิทยุก็คือเกิดอะไรขึ้น บนโลกใบนี้ผมตั้งชื่อรายการว่าบนดาวเคราะห์โลกส่วนใหญ่เป็นเรื่องต่างประเทศนะ
อืม ค่ะ
อย่างตอนนี้กล้อง ดูดาวอวกาศเจมส์เว็บขึ้นไปภาพอะไรมาผมก็จะพูดเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีฟิสิกส์ซึ่งผมอ่านมากขึ้น
อืม
ชีวิตในวัยชราเนี่ย ผมจะอุทิศให้กับหนังสือและความรู้ด้านปรัชญากับวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
อืม
ผมอ่านหนังสือฟิสิกส์วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์เพื่อจะได้พูดรู้เรื่องนะ รัฐศาสตร์อ่านอยู่แต่เป็นเรื่องต่างประเทศนะเพียงแต่ว่าเรื่องเมืองไทยเนี่ยไม่ได้ติดตาม
ค่ะ ค่ะ
เพราะไม่อยากทะเลาะกับผู้คน
อืม
อยากจะมีความสงบแล้วเราไม่มีโซเชียลมีเดียก็ชีวิตสงบดี
ค่ะแล้วมีแฟนรายการแบบเหมือนกับ react กลับมาไหมเพราะว่าอย่าง Facebook Live มันต้องมีแสดงความคิดเห็นเขามียังไงบ้าง
แต่ผมไม่ทราบเพราะผม
อ๋อเราไม่รู้เพราะเราจัด
คืออสมทเขาจะมี Facebook
อา
มีหน้า Twitter มีรายการของผมเขาจะมี
ค่ะ ค่ะ
คนจะทะเลาะกับผมหรือจะชมผมก็ไปเข้าตรงโน้นซึ่งผมก็ไม่ทราบ
อะฮะแล้วเราก็ไม่อยากรู้ด้วย
ผมจะไม่รู้ ก็ผมก็ไม่ได้เข้าไปเพราะผมไม่มี Facebook แต่ว่าลูกน้องผมที่ตอนนี้เป็นพนักงานอสมทที่เขาชวนผมไปทำเนี่ยเนื่องจากผอ.เขาให้เชิญเนี่ยเขาก็บางทีเขาก็จะโพสต์กลับมา
ค่ะ อืม
ว่าเนี่ยใน Facebook มีคนพูดถึงอาจารย์อย่างนี้อย่างนี้นะคะเขาก็ก๊อปปี้มาทางไลน์
อืม
<laughs> ผมก็บอก
ค่ะ
ไอ้คนอย่างเงี้ยที่หลังอย่าก๊อปปี้ไม่ให้ผมมาอ่าน <laughs> มันจะมีคือผมอายุมากขอโทษนะครับท่านผู้ฟังผมอายุมากบางทีผมก็หงุดหงิดอ่ะคือผมพูดเรื่องกอล์ฟนะคือผมจะไม่พูดเรื่องการเมืองนะ
<laughs> เออ อะฮะ อะฮะ
พูดเรื่องกอล์ฟชมเรื่องน้องเมย์น้องโมใช่ไหม
อะฮะค่ะ
อาริยาจุฑานุกาลโมริยาจุฑานุกาลแล้วก็
วันนั้นเห็นอาจารย์ก็พูด Wimbledon ที่เขาแข่งไปอาจารย์ก็เพิ่งพูดเออ
วิมเบิลดันจะพูดเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มา
อ๋อใช่สนุกสนาน
4-5วัน ก็คือ พอพูดเรื่องกอล์ฟผมบอกว่าผมจะชมคนไทยที่เก่งนะเก่งกอล์ฟแล้วก็พูดถึงแบดมินตันก็จะมีเมน้องเมแบดมินตันก็มีใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
<laughs> ก็เสร็จแล้วไอ้คนหนึ่งเขาก็โพสต์กลับมาอ๋อ ตีลูกลงหลุมหญ้าคล้ายๆเขาแบบซ่าหรืออะไรแบบนี้คือใครที่พูดเรื่องกอล์ฟเขาบอกแค่ตีลูกลงหลุมหญ้าคือหมายความว่าเขาจะดูถูก คนเก่งของเราในระดับโลก
อื มอืม
ผมก็เลย เขาไม่ได้หยาบคายแต่เป็นเขาดูหมิ่น แค่เล่นกอล์ฟคือตีลูกลงหลุม ลงรูเขาเรียกลงรูหญ้ามันก็ไม่สุภาพผมก็บอกลูกน้องผมที่เขาทำงานอสมทไอ้เป็นที่ทีหลังจะส่งมานะ
อาๆ อะฮะ
<laughs> ไม่อยากอ่าน
พลังลบ <chuckles>
คือถ้าผมทำ Facebook อยู่ผมจะต้องตอบ
ค่ะ
แต่ผมจะสุภาพเขาเรียกกอล์ฟ <laughs> คุณจะไม่เรียกลงรูหญ้าไปดูเอริยาจุฑานุกาลเนี่ยกว่าเขาจะมาถึงจุดครอบครัวต้องเสียสละลงทุน
อืม <chuckles> อืม อืม
เสียเงินแล้วพอเขาได้รับรางวัลเนี่ยโอ้โหมีอยู่3ปีในชุดที่ น้องเมย์นี่เขาแบบสุดๆเลยในโลกนี้ใครจะมาสู้เมย์แล้วก็โมริยาพี่สาวเขาก็ได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มันก็
นั่นคืออีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามอาจารย์ได้ผ่านทาง Facebook Live ทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ 3 ทุ่ม
ค่ะ
รายการบนดาวเคราะห์โลก
สดๆเลย
สดจากที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวไปดูห้องที่ทำงานนะฮะ
สดจากที่บ้าน ค่ะ
สดจากปากช่องเลยแต่ว่าเขาจะ replay ก็จะมี rerun ตอนเช้ามืดอะไรอีกทีนะ
อืมติดตาม
แต่ว่าตอนพูดเนี่ยสดเหมือนสมัยก่อนทำวิทยุก็คือขณะนี้เวลา 21 นาฬิกา ผมรายงานจากปากช่องแล้วก็ผมจะเข้าเรื่อง น่าจะเป็นสไตล์โลกยามเช้าสมัยโบราณของผมแหละก็คือว่าพูดถึงเหตุการณ์ในโลกนี้แล้วก็หาทางโยงเข้ากับความรู้หนังสือและบทความที่มีส่วนใหญ่ก็จะ
อืม อืม
พุ่งไปหาหนังสือและบทความ
อืม
แล้วก็จะเอาเรื่องที่เป็นสาระไม่ให้มนุษย์ตีกัน
ค่ะ
หมายความว่าไม่ให้มนุษย์ไทยทะเลาะกัน <laughs> แต่ว่า สงครามยูเครนอย่างเงี้ยประวัติศาสตร์ยูเครนนิยายยูเครนประวัติศาสตร์รัสเซียนี่เราจะพูดได้เพราะหนังสือผม
ค่ะ
พร้อม มันตลอดอาทิตย์เนี่ยผมก็จะ ตั้งใจว่าเสาร์อาทิตย์นี้พูดเรื่องอะไร
อืม
มีหนังสืออะไรอยู่ในห้องสมุด
ค่ะ
ก็ไปอ่านทบทวนแล้วก็ ย่อๆแล้วก็พูดเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ก็จะมีหนังสือเสมอเพราะชีวิตเนี้ยอ่านหนังสือ
ค่ะ
บันทึกโน้ตแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่ง พ้น5 ปีจากมะเร็งไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มเขียนหนังสือ
อืม
แล้วก็แปลหนังสือที่จริงก็เขียนบ้างแปลบ้างแต่ว่ามัน
ค่ะ
แบบขี้เกียจอ่ะ
อืม <chuckles>
เหมือนมะเร็งทำให้เราขี้เกียจ
ก็ค่อยๆถ้าแต่คิดว่าน่าจะได้เห็นเร็วๆนี้
ไม่มันคือมันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ทำให้ผม มีความรู้สึกว่าทำลายเวลาฆ่าเวลาทิ้งก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
ก็เหมือนขี้เกียจก็มีหนังสือเดี๋ยวถ้า <laughs> จะพูดถึงก็ได้ก็คือว่าวันนี้ก็ยังพูดถึงว่าทำไมเราขี้เกียจมา 4-5 ปีก็คือว่าการขี้เกียจที่จริงใช้คำไม่เหมาะหรอกคือการใช้เวลาให้ผ่านไปโดยไม่ได้มีผลผลิตเนี่ย ภาษาฝรั่งเรียกว่า non productive
ค่ะ
ก็คือไม่ได้รับจ้างไม่ได้ทำงานไม่มีคนจ่ายเงินวิทยุก็เป็นงานอดิเรกเขาให้ทำเยอะเราก็ไม่ทำใช่ไหม
อะฮะ ค่ะ
เมื่อก่อนมีงานดีๆเราก็ไม่รักดีเขาให้เงินเดือน
อา
2-3 แสนเราก็ลาออกเพราะว่า
อา
รำคาญนายทุนอะไรเงี้ย
อา
คือเป็นคนที่ ไม่มีทางรวยอะนะเอาแต่ใจเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเป็นวัยที่หาความรู้มีความสงบสุขเพราะฉะนั้นมันก็มีหนังสือเล่มหนึ่งนะของอาจารย์อารันไลท์แมน
<laughs>
เขียนเรื่อง In Praise of Wasting Time ก็คือการชื่นชมการทำลายเวลาให้เปล่าประโยชน์
อื
<laughs> อยู่บนโต๊ะผมอ่านแล้ว
ม
3-4 ปีแล้วดีเลยคือจะอธิบายว่าการหยุดซะบ้างเนี่ยไม่ต้องขยันทำงานเหมือนหามรุ่งหามค่ำหยุดซะบ้างสักเดือน2เดือนแล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น เรื่อยเปื่อยไปเลยเนี่ยมันจะได้อะไรใหม่ๆคุณจะขึ้นมาแต่ถ้าคุณอยู่ในวัยทำงานนะ
อือฮึ ค่ะ
มันถ้ามันเหนื่อยมากหยุดสักอาทิตย์หนึ่งไปเที่ยวอ่ะ
อืม
ไม่ต้องเอางานติดตัวไว้แล้วก็สักอาทิตย์2อาทิตย์เหมือนไปพักผ่อนแล้วก็ปล่อยตัวตามใจแล้วสักประเดี๋ยวเนี่ย นั่งเหม่อลอยไปเนี่ยมันก็คิดไปเรื่อยมันก็จะได้งานใหม่ขึ้นมาที่ดี
ค่ะค่ะ
นั้นผมก็ ใช้หนังสือเล่มนี้เป็นเครื่องมืออ้างความเกียจคร้านนะ แต่ว่าเราคิดทุกวันนะขุดดินดายหญ้าปลูกต้นไม้ก็จะคิดอย่างเมื่อเช้านี้ก็ถากดินตรงนั้นเพื่อจะเอาโต๊ะย้ายมาวาง
ค่ะ อืม
<laughs> แล้วก็คิดถึงอลันไลท์แมนเมื่อเช้านะ ที่เราคุยกันนะบอกว่าคิดถึงอลันไลท์แมนผมว่าเอ๊ะ4 ปีกว่าแล้วเราไม่มีผลผลิตนะ ก็เราแก่แล้ว
เออถึงวัยเกษียณแล้วเออ
แต่ เราจะรีบทำอะไรไปขายที่ไหนมันไม่มีนะฮะแล้วทำไมจะต้องไปทำเพื่อขอตังค์ขึ้นเงินเดือนค่าจ้างหรือจะวิ่งไปหาสปอนเซอร์ถ้าเราทำรายการวิทยุหรือทำทีวีวิ่งไปหาสปอนเซอร์เกิดเขาให้มาด้วยความรำคาญ
อา อะฮะ อา
คนที่เขารู้จักอ่ะ
ค่ะ
ผมก็บอกเคยเจอน้องชายบอกไม่ทำแล้วเพราะว่าถ้าไปหาสปอนเซอร์เนี่ยเราทำหน้าไม่ถูก เดี๋ยวเกิดเขาเกรงใจแล้วเขาให้มาแบบรำคาญอาจารย์สมเกียรติแบบแก่แล้วยังไม่เลิกอีกเขาอาจจะให้สักปีหนึ่ง
<chuckles> ให้ขึ้นมา <laughs>
มีฮะคนที่มีชื่อเสียงที่ผมรู้จักยังทำอยู่เนี่ยผมรู้แล้วเขาเคยเล่าให้คนอื่นฟังว่า
ได้มาเพราะอะไร
เขาได้มาเพราะว่าเอ้ยมันดังให้มันไป
<chuckles> รำคาญ <laughs>
บางทีได้มาเป็นล้านๆผมไม่เอาหรอกเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เงิน
อืมค่ะ
ผมมีต้นไม้ผักกิน
ค่ะ
แต่ว่าจะอ่านจะเขียนก็เป็นเรื่องผมแล้วก็ไม่ได้เขียนเพื่อรีบพิมพ์เพื่อจะขาย
อืม ค่ะ ค่อยๆทำค่อยๆผลิตไป
ใช่
อยากให้อาจารย์เล่าพอมาถึงตรงนี้มองเห็นแล้วว่าอาจารย์ทำอะไรที่เกี่ยวกับสื่อแต่ในชีวิตประจำวันอาจารย์จริงๆอะในแต่ละวันตั้งแต่อาจารย์ตื่นเช้ามาจนถึงนอนอาจารย์ทำอะไรบ้างอย่างอาจารย์เหมือนคนทั่วไปไหมวัยเกษียณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ทั้งวัน ที่ไม่หลับก็คือคิดไปเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็คิดถึงโลก
อืม
ยูเครนทำไมมนุษย์จึงเป็นอย่างนี้คือจะคิดไปเรื่อยส่วนเมืองไทยเนี่ย เมืองไทยไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ลองติดไปว่าผมใช้ชีวิตกับวิทยาศาสตร์แล้วก็ปรัชญาแล้วก็หนังสือที่ผมเลือก ถ้าไม่มี ผมก็สั่งซื้อ
อืม
นะวันนี้ก็ 3-4 พันซื้อทาง amazon.com นะฮะ คือหมายความไม่มีแต่อยากรู้
อืม
เข้าเว็บอินเทอร์เน็ตไม่พอหรอกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีคนผิดคนถูกคนมั่วคนกร่างคนดูเหมือนเก่งหรือวิกิพีเดียก็แห้ง ไม่มีชีวิตหมายความว่าไม่มีสีสันเราต้องซื้อหนังสือที่มีชื่อเสียงคนเขียนอะไรพวกนี้นะก็เพราะฉะนั้นผมก็ซื้อหนังสือเรื่อย
อืม
ซื้อหนังสือเรื่อยห้องสมุดที่ผมมีหนังสือสะสมมา ไปเช็คบิล invoice ใน amazon.com นะเกิดเนี่ย2 ล้านกว่าบาท
อื ม
กำลังจะ
นะก็
คัดหนังสือทิ้งหนังสือที่คนเขาให้มาแล้วเราไม่ได้อ่าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยน่าจะสงบมีความสุขและงดงามนะ
อืม
แล้วก็หาคำตอบจากหนังสือ
อืม
ไม่ได้แปลว่าไม่รู้จะคิดอะไรก็คือในหนังสือเนี่ยคือมีนักคิดนักเขียนที่เขาค้นเขาทำมาอย่างดีแล้วเราก็ชื่นชมหนังสือที่อ่านมากๆจะเป็นนิยายด้วยซ้ำไป
อา
นวนิยาย
ค่ะไม่น่าเชื่อว่าอาจารย์อ่านนิยายด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะพักตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบรรยากาศขอไปดูบ้านอาจารย์
โอเค
และให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์สื่อในปัจจุบันเพราะอาจารย์ถ้าจะบอกว่า
ไม่อยากหาเรื่องเนาะ
<laughs> เป็นครูด้านการปฏิวัติรูปแบบใหม่การรายงานข่าวทั้งทีวีทั้งวิทยุมองสื่อทุกวันนี้เป็นอย่างไรบ้างพักกันก่อนสักครู่
โอเค โอเค ก็ดีฮะดีฮะเพราะฝนกำลังจะลงพอดีเนี่ยอยู่กลางสนาม
ใช่ค่ะเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะพักกันก่อนค่ะ